ใต้แป้นสตอรี่
วันนี้นะครับเรามาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการบาส NBA ในสัปดาห์นี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ นั่นคือข่าวการขอเทรดของดัมเมลิลาด ตอนนี้สื่อวงในอย่าง Bleacher Report ที่เกาะติดสถานการณ์ ได้เอาสถานการณ์ออกมาเล่าให้ฟังนะครับ ทีมที่มีการติดต่อพูดคุยกับ Portland Trail Blazers จะมี Los Angeles Clippers Minnesota Timberwolves New Orleans Pelicans และก็ Boston Celtics นี่คือ 4 ทีมที่ถามว่าต้องเอาอะไรเป็นแลกกับดัมเมลิลาดบ้าง ทีมที่มีการยื่นข้อเสนอมาเนี่ย นั่นคือ Minnesota Timberwolves Minnesota Timberwolves สนใจจะเอารูดี้โกแบร์มาเทรดแลกกับดัมเมลิลาด นี่คือดีลที่น่าสนใจ1ดีลนะครับ แล้วก็ทีมที่ลิลลาดอยากไปจริงๆเนี่ย นั่นคือ Miami Heat Miami Heat ได้ปล่อยผู้เล่นออกไปหลายต่อหลายคน เพื่อรอรับสัญญาก้อนโตของดัมเมลิลาดที่ถือสัญญา 4 ปี 216 ล้าน เขามองว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมีโอกาสไปฮีทสูงที่สุด ประเด็นต่อมานะครับ นั่นคือการฟันธงว่าทีมไหนเป็นผู้ชนะผู้แพ้ในตลาดฟรีเอเจนต์นะครับ เริ่มกันที่ทีมแรกนั่นคือบอสตันเซลติก บอสตันเซลติกเนี่ยได้คริสตาฟปอซิงกิสมาเสริมทัพ และก็เสียมาคัสสมาร์ทที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานออกไป เป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีในปี 2021-2022 เขาอยู่กับบอสตันเซลติกมา 9 ปี แฟนๆบอสตันเซลติกเนี่ยต่างยกสมาร์ทเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีม เขาได้จากทีมไป ในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเรื่องนี้ down พอสมควรนะครับ แต่ว่าการได้ปอซิงกิสมาเนี่ยเขาอายุน้อยกว่าสมาร์ทปีครึ่ง เขาสูงกว่าสมาร์ท และก็ในฤดูกาลล่าสุดเป็นปีที่ดีของเขาจริงๆ เขามี 23.2 คะแนนโดยเฉลี่ย เป็นปีที่ทำแต้มสูงมาก เขามีแอสซิสต์ 2.7 ครั้ง เขามองว่าเมื่อปอซิงกิสมาเล่นกับเททัมมาเล่นกับเจเรนบาวอย่างน้อย 3 คนนี้สามารถยิง 3 แต้มได้ทั้งหมด ทั้ง 3 คนจะเล่นเกื้อหนุนกัน เขาจะสามารถเปิดพื้นที่เกมวงในได้ ทั้ง 3 คนยิง 3 คะแนนได้ทั้งหมด จะทำให้เกมการเล่นของบอสตันเซลติกเนี่ยมีระยะที่ไกลมาก เมื่อมีการเปิดพื้นที่วงใน ก็จะทำให้เหล่าผู้เล่นคนอื่นเนี่ยทะลวงวงในได้ง่ายขึ้น เกมการเล่นเนี่ยก็จะเข้าแท็กติกได้มากขึ้น เขามองว่าปอซิงกิสย้ายมาเนี่ยทั้งเกมรุกก็ตอบโจทย์ เกมรับก็เกะกะห่วงได้ดี และอายุก็ยังน้อยอยู่ นี่คือการเทรดที่ดีของบอสตันเซลติก แล้วการเสียมาคัสสมาร์ทไปเนี่ยพวกเขายังมีเดริกไวท์มีมัลคอมบ็อกดอนในสำรองในตำแหน่งการ์ดเขามองว่าดีลนี้บอสตันเซลติกชนะเลิศนะจ๊ะ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Portland Trail Blazers เขาบอกว่าทำไม Portland Trail Blazers ถึงปล่อยให้ทีมตัวเองเนี่ยมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ทั้งๆที่เรื่องลิลลาร์ดเนี่ยมันควรจะชัดก่อนตลาดฟรีเอเจนต์ทำไมไม่เคลียร์กับลิลลาร์ดก่อนตลาดฟรีเอเจนต์เคลียร์ไปเลยว่าลิลลาร์ดเนี่ยจะอยู่หรือไปทีมจะได้ทำต่อถูก ซึ่ง เขาไปต่อสัญญากับเจเรมี่แกนไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำให้เจเรมี่แกนเนี่ยอยู่กับทีมต่อเป็นสัญญาก้อนโต แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลิลลาร์ดถึงมาบอกว่าเฮ้ย ผมไม่อยู่กับทีมแล้ว ถ้าลิลลาร์ดจะไม่อยู่กับทีมเนี่ยจะได้เทรดเอาแกนเนี่ยไปแลกเอาสิทธิ์ draft ทำทีมเด็กไปเลย ให้เป็นชารอนชาร์ปเป็นตัวนำให้สกูตเฮเดอร์สันเป็นตัวนำแล้วทำทีมอนาคตแบบไกลๆเลย ไม่ใช่เตรียมผู้เล่นเพื่อลุ้นแชมป์แต่สุดท้ายแล้วคนลุ้นแชมป์แบบเดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยไม่ได้อยู่ต่อ เขามองว่าพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์เนี่ยผิดพลาดในตลาดนี้ที่ไม่ยอมชัดเจนในการทำทีมนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือฟีนิกซ์ซัน ฟีนิกซ์ซันเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก อย่างแรกได้แบรดลีย์บิลมาเสริมทัพแบรดลีย์บิลมาพร้อมสัญญาก้อนโตทำให้ตลาด free agent เนี่ยฟีนิกซ์ซันเนี่ยจะเลือกตัว top ที่เงินเดือนเยอะเป็นไปไม่ได้เลยฟีนิกซ์ซันเลยต้องเก็บตัวธรรมดาทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเมตู ไม่ว่าจะเป็นดีออฟไม่ว่าจะเป็นดูอูแบงค์หรือว่าเป็นอีริกกอร์ดอนหรือเป็นยูตะวาดาตาเบะสื่อบอกว่าคนที่น่าสนใจเนี่ยนั่นคืออีริกกอร์ดอน อีริกกอร์ดอนสูง6ฟุต8มีการยิงที่ corner ได้แม่นมากๆ เป็นหนึ่งสิ่งที่ฟีนิกซ์ซันอยากได้ฟีนิกซ์ซันในรอบเพย์ออฟที่ผ่านมาเนี่ยเขามีดาราตัวหลักอย่างบูเกอร์อย่าง KD ที่สามารถทำ 30-40 คะแนนได้ แต่บ่อยครั้งเนี่ยเขาดีดบอลออกไป เพื่อนไม่สามารถจบสกอร์ให้ได้ ซึ่งประสบการณ์ของกอร์ดอนเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ รวมถึงยูตะวัตานาเบะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่ยาว และก็ยิง 3 แต้มได้แม่นมากๆ เป็นคนที่มี field goal การยิง 3 แต้มแม่นสุดๆ คนหนึ่ง KD เนี่ยรู้คู่มือการใช้งานของยูตะวัตานาเบะอยู่แล้ว และก็เมตูดีออฟอูแบงเป็นผู้เล่นแผนกวงใน โค้ชที่ได้มาเนี่ยคือโค้ชแฟรงค์โวโก้เขาถนัดใช้ผู้เล่นตัวใหญ่อยู่แล้ว ผมมองว่าการเติม 3 ผู้เล่นนี้เข้ามามาเล่นกับแฟรงค์โวโก้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจ แฟรงค์โวโก้เป็นโค้ชการเล่นเกมรับ ต้องมาดูว่าแฟรงค์โวโก้เนี่ยจะปรับจูนฟีนิกซ์ซันได้ดีขนาดไหน และก็สื่อวงในได้บอกมาว่าเหล่าผู้เล่นที่ย้ายมาอยู่ฟีนิกซ์ซันเนี่ย หลายต่อหลายคนมีโอกาสรับเงินก้อนโตกว่านี้ แต่เลือกจะรับเงินน้อยเพื่อเล่นและลุ้นแชมป์กับฟีนิกซ์ซันเขามองว่าตลาดนี้ฟีนิกซ์ซันทำได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือเดนเวอร์นักเก็ตนะครับเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยเขามองว่าเป็นผู้แพ้ในตลาดนี้นะครับเดนเวอร์นักเก็ตเสียดาราหนึ่งคนที่เป็นมือ 3 ของทีมอย่างบูชบาวบูชบาวเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่น และก็สำคัญรองจากโจคิดและก็เมอร์เล่ที่เป็นส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ของเดนเวอร์นักเก็ตไม่สามารถเก็บเขาไว้ได้ รวมถึงเสียเจฟกรีน ผู้เล่นที่มีอัตราการลงเล่นอันดับ 7 ของทีมในรอบเพย์ออฟและก็ เขาเนี่ยเลือกต่อสัญญากับเลจี้แจ็กสันซึ่งในรอบเพย์ออฟเนี่ยไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับทีมสักเท่าไหร่นัก ต้องบอกว่าตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเสียดาราตัวหลักและเก็บตัวขยะไว้เนี่ยเขามองว่าเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยทำทีมผิดทางมากๆ แล้วก็สิ่งที่มันมองเห็นเนี่ยสื่อเขามองว่าเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ลุ้นกับตลาด free agent และเขาไปวัดดวงกับคริสเตียนบรอนแล้วก็เพตันวัตสันตอนนี้เขามองว่าเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยลุ้นกับเหล่าผู้เล่นที่ draft เข้ามา หวังว่าจะแบกทีมได้ ต้องมาดูว่าการคิดจะป้องกันแชมป์ด้วยเหล่าผู้เล่นดาวรุ่งเนี่ยมันจะไปรอดไหมครับ ผู้เล่นคนต่อมาที่น่าสนใจเนี่ยนั่นคือเฟร็ดแวนวีทนะครับเขามองว่าเฟร็ดแวนวีทเนี่ยเป็นผู้ชนะในตลาดนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยที่เฟร็ดแวนวีทเลือกจะไม่อยู่ต่อกับโตโรโตแรปเตอร์ที่ให้เงินก้อนโตพอสมควรนะ สื่อเนี่ยเขาก็มองว่าเป็นโอกาสที่แบบโอกาสที่น้อยมากๆที่เฟร็ดแวนวีทเนี่ยจะหาทีมใหม่ได้เราได้เงินก้อนโต ตอนนี้เขาได้เงินอยู่ประมาณ 3 ปี 130 ล้าน ซึ่งเยอะมากนะครับ เขามองว่าเฟร็ดแวนวีทการจ่ายตัวเล็กขนาดนี้6ฟุต1แล้วก็เป็นคน run เกมได้ยิงได้ก็จริง แต่ว่าเป็นผู้เล่น undraft เขาคิดว่าผู้เล่น undraft ทั่วไปเนี่ยทำเงินประมาณ 80 ล้านก็เก่งละ แต่ว่าณวันนี้เฟร็ดแวนวีททำเงินทะลุกว่านั้นไปไกลมาก เขามองว่านี่คือหนึ่งในผู้ชนะในตลาด free agent นี้นะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือวอชิงตันวิซาร์ดเขามองว่าวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยระยะสั้นเป็นผู้แพ้ในตลาด เขาเป็นทีมที่มีศักยภาพทีมที่ดี มีคุชมา มีปอซิงกิส มีแบร์รี่บิลสามคนนี้ดูดีมีอนาคตและสามารถลุ้นเพย์ออฟได้ แต่สื่อเขามองว่าทั้ง 3 คนเนี่ยเล่นกันไปเล่นกันมา เคมีมันก็ไม่เข้ากัน สุดท้ายแล้วการทุบทีมทั้งหมดเนี่ยเราได้จอแดนพูมาแล้วได้ตัวแบบเศษๆมาได้สิทธิ์ draft มาเนี่ยมันเหมือนจะเป็นผู้แพ้ในตลาด ถ้าวัดตามคุณค่าเนี่ยเขามองว่าวิสาดเนี่ยไม่คุ้มเลย แพ้ในตลาดนี้ แต่ก็ได้แต่หวังว่า 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยจอแดนพูจะพัฒนาตัวเองก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักได้ ให้คุ้มค่ากับสิ่งที่วอชิงตันวิซาร์ดวัดดวงเสียไปนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับเขามองว่าวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยแพ้นิดหน่อยแต่ไปลุ้นอนาคตเอานะครับ ทีมสุดท้ายเนี่ยนั่นคือลอสแอนเจลิสเลเกอร์นะครับลอสแอนเจลิสเลเกอร์เก็บผู้เล่นตัวหลักไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นลุยฮาชิมุระ จาเรตแวนเดอร์บิล ดีแอนเจโล รัสเซล แล้วก็เสริมทัพได้น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเกฟวินเซนต์ไม่ว่าจะเป็นปรินซ์ไม่ว่าจะเป็นออสตินลีฟที่ยังสามารถลังไว้ได้อยู่ เขามองว่าการต่อสัญญาออสตินลีฟเนี่ยที่ 56 ล้าน 4 ปีเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เป็นดีลที่ค่าตัวทั้งหมดเนี่ยถูกกว่าความเป็นจริง อย่าลืมว่าออสตินลีฟเนี่ยในรอบเพย์ออฟที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นมือ 3 ของทีม เป็นเดอะแบกคนที่ 3 รองจากโรบอนรองจาก AD แล้วรับแค่ 10 กว่าล้าน เขามองว่าดีลนี้เลเกอร์สุดยอดมากๆ ที่สามารถต่อสัญญาลีฟได้ในราคานี้นะครับเลเกอร์เป็นผู้ชนะในตลาดนี้นะครับ แล้วก็ต้องมาดูว่าผู้เล่นเลเกอร์เนี่ยในหน้ากระดาษเนี่ยมันดีเหลือเกิน แต่มันจะถึงแชมป์หรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับเอาละครับ นี่คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวรอบลีกนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ